สวัสดีครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวแอดคลิปนี้นะครับแอดจะมาพูดถึง FIFA Ranking แล้วก็โอกาสหากหากหากทีมชาติไทยช้างศึก ของเราเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย มีโอกาสเจอใครในความเป็นไปได้นะครับ อันดับแรกนะหากเรา เข้าที่หนึ่ง หมายถึงว่าเราชนะซาอุเนี่ย เราอาจจะไปเจอ จอร์แดนหรือเกาหลีใต้นะครับหากเราชนะนะฮะ ในกรณี ชนะนี้เราจะเจอจอร์แดนหรือเกาหลีใต้ในกรณีที่ว่าจอร์แดนเนี่ยเจอบาเลนเนี่ย ชนะบาเลนเนี่ย ก็จะทำให้บาเลนตกรอบแล้วก็จอร์แดนเป็นที่หนึ่งในสาย ซึ่งเกาหลีใต้เนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นที่หนึ่งอยู่ แอดเดาว่าจอร์แดนจะเสมอบาเลนแล้วก็เกาหลีใต้จะจะชนะ มาเลเซียอย่างแน่นอนประมาณนี้ก็จะทำให้เกาหลีใต้เนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็จอร์แดนเสมอบาเลนเนี่ยก็จะเป็นอันดับสอง อ่า ถ้าเสมอ บาเลนเนี่ยมีแต้มติดลบยังไงไทยก็เข้าครับ แต่ ในทางกลับกันบาเลนชนะจอร์แดนล่ะฮะ ถ้าชนะ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ อย่างเงี้ยหนึ่งศูนย์ สองศูนย์เนี่ยผลต่างของเขาเนี่ย ของจอร์แดนเนี่ยก็ยังบวกสองอยู่ จะส่งผลอะไรฮะ ทีมชาติไทยช้างศึกของเราเราต้องมาลุ้นอีก มาลุ้นว่าโอมานเนี่ยอย่าชนะกีกีฐานหรือว่าเสมอกีกีฐานเป็นไปได้หรือชนะกีกีฐานแค่หนึ่งลูกเงี้ย และไทยเราอย่าไปแพ้ซาอุ เกินสองลูก สามศูนย์ สี่ศูนย์ อย่างเงี้ยอ้าวงานเข้าตกรอบนะครับอย่างนั้น มีสิทธิ์ตกรอบนะครับเอออะไรประมาณนี้ ดังนั้น อันดับแรกลุ้นก่อนเลยครับ ให้จอร์แดนชนะบาเลนไปเงี้ยอันนี้เข้ารอบล้านเปอร์เซ็นต์อ่า ไม่มีอย่างเป็นทางการนะต้อง แอดเดาว่าเป็นทางการก็ ก็เดาพลาดอีกแล้วมามาดูอีกสองสายเอ้ยยังยังมีความเป็นไปได้อยู่ยังยังมีโอกาสตกรอบอยู่ ในในทางทฤษฎีนะครับ ในทางปฏิบัติอ่า ช้างศึกของเราภายใต้การนำของโค้ชอิชิอิคงไม่ไม่ น่าจะมีแต้มกับซาอุหรือว่าถ้าโชคร้ายสุดๆแพ้ซาอุไม่เกินสองลูกอะไรประมาณนี้หนึ่งลูกสองลูก อะไรประมาณนี้ ก็ยังให้เรามีลุ้นเข้ารอบอยู่อะไรประมาณนี้มีลุ้นเข้ารอบอย่างเป็นทางการล้านเปอร์เซ็นต์ อ่ะว่ากันไปนะครับ ในเรามาดูความเป็นไปได้นะครับหากเราเข้ารอบ หากที่หนึ่งเราอาจจะเจอเกาหลีใต้หรือ แอดแอดมั่นใจเลยว่า น่าจะเป็นเกาหลีใต้แหละ ส่วนจอร์แดนแล้วก็น่าจะออกผลเสมอกัน อ่า แล้วก็ หากเข้าที่สองเราจะเจออุซเบกิสถานมีโอกาสเจออุซเบกิสถานนะครับ แล้วก็ หากเข้าที่สามเราจะเจออิรัก ซึ่งอันดับ ranking เนี่ยหากเราชนะชาซาอุได้เราจะได้บวก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจุดสองสาม คะแนน หากเสมอซาอุเราได้ เจ็ดจุดเจ็ดสาม หากแพ้เราลบลบเก้านะครับคะแนนเรามีเท่าไหร่ตอนนี้ก็ลบเก้าทำไมเราจะชนะซาอุไม่ได้สมัยแอดเป็นเด็กเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดลังซิวุชโลปถัมภ์นะยิงเสียบคานเราชนะ สามหนึ่ง อ่าต้องขออภัยนะหากไม่ใช่แมตช์นั้นแมตช์นั้นแอดดูอยู่ เออ เราก็เคยเสมอซาอุที่ราชมังคลา เมื่อไม่เกินสิบปีมาเนี้ย ปีสองพันสิบสี่ คัดบอลโลก ดังนั้น มาช่วยกันเชียร์ทีมชาติไทยนะครับเดี๋ยวสองทุ่มก็รู้แล้วแหละว่ามาลุ้นคู่บาเลนนะฮะคู่บาเลนกับ กับจอร์แดนนะครับให้จอร์แดนชนะไปเลยหรือว่าเสมอไทยเข้ารอบล้านเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ เอ้ยเสมอก็ยังยังไม่ล้านเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่า เราต้องแพ้ซาอุไม่เกินสองลูกอ่าเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น มาช่วยกันเชียร์นะครับผม มันต้องลุ้นกันสุดสุด สุดทางเลยฮะถึงจะมันอ่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ